สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกเช่นเคยกับครัวอิ่มอร่อย Channel นะคะ วันนี้เราจะมาต้มหัวปลีกันนะคะ ต้มหัวปลีต้มยังไงไม่ให้สีดำสีคล้ำนะคะ บางครั้งหัวปลีนี่ก็จำเป็นเหมือนกันนะคะ ต้มออกมาสีคล้ำสีดำออกดูจะไม่น่ากินนะคะ วันนี้เราจะมาทำกันนะคะ ว่าเราต้มออกมาจะดำจะคล้ำไหมคะ ง่ายๆนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ปลีนะคะ เราต้องตัดมาใหม่ๆสดๆนะคะ ไม่ค้างคืนนะคะ ต้มออกมาจะไม่ดำนะคะ เราแกะเปลือกที่เราใช้ไม่ได้ออกทิ้งเลยค่ะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วเราผ่านะคะ จะได้สุกไวนะคะ จะได้สุกง่ายนะคะ ผ่าครึ่งเลยค่ะ ตั้งหม้อน้ำร้อนให้น้ำร้อนเดือดจัดเดือดพล่านเลยนะคะ พอน้ำร้อนเดือดจัดเราใส่หัวปลีลงไปเลยค่ะ หัวปลีจะไม่ดำเลยนะคะ ปิดฝานะคะ เราจะต้มจนกว่าหัวปลีสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะคะ พอสุกแล้วเราตักออกมาเลยนะคะ พอสุกแล้วเราตักลงมาแช่น้ำเย็นนะคะ ปล่อยรอสักครู่ค่ะ
หัวปลีของเราก็ต้มออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีขาวนะคะ จะไม่ดำไม่คล้ำนะคะ สามารถนำไปทำอาหารหรือประกอบอาหารได้เลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำกินกันดูนะคะ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ